7 ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยแตกต่างกัน เลือกรวยแบบไหนดี 7 วิธีสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยที่แตกต่างกัน ชีวิตลิขิตได้ด้วยมือเราเอง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน ต่อไปนี้เป็นเหตุที่ส่งผลให้ผู้คนที่มีมาของความร่ำรวย ที่ไม่เหมือนกัน7แบบ ที่คุณหรือใครๆควรรู้ไว้ จะได้เลือกตามที่ใจชอบผลแห่งการให้ส่งผลตามลำดับผู้รับดังนี้ 1. ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน พึงหวังผลร้อยเท่า 2. ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีล พึงหวังผลพันเท่า 3. ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลแสนเท่า 4. ให้ทานในบุคคลนอกศาสนา ผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม พึงหวังผลแสนโกฏเท่า แสนโกฏเป็นสำนวนที่บอกว่ามีมากเหลือเกิน เพื่อความสบายใจและจินตนาการถูก จะตัดเอาแสนออก เหลือแต่คำว่าโกฏซึ่งแปลว่า10 ล้านก็น่าจะได้ เพราะยังอยู่ในอัตราส่วนที่ไม่กระโดดเกินไปจากข้อก่อน 5. ให้ทานในผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง บรรลุมรรคผลขั้นแรก พึงหวังผลอันนับประมาณไม่ได้ และการทำบุญกับผู้ที่มีความบริสุทธิ์สะอาดยิ่งขึ้น ก็ยิ่งนับผลไม่ได้ แต่การทำบุญโดยเฉพาะเจาะจงบุคคล ก็ได้ผลบุญน้อยกว่าการถวายไม่เฉพาะเจาะจง ที่เรียกว่าสังฆทานอีกด้วย ผลของกรรมที่ทำให้คนรวยด้วยวิธีที่แตกต่างกัน แม้จะเป็นบุคคลร่ำรวยเหมือนเหมือนกัน แต่คนรวยก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินแตกต่างกันออกไปมาก บางทีชัดมากจนเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นความบังเอิญ ขอจำแนกเป็นหลักๆตามที่สงสัยกันทั่วไปดังนี้ 1. ความรวยแบบได้มาอย่างที่คาดคิด บางคนที่ได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดในวงการธุรกิจการเงิน เพราะเป็นผู้มีสายตาแหลมคม ราวกับมีตาทิพย์ รู้อนาคตพยากรณ์ถูกไปหมดว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไร พลิกผันได้แค่ไหน ทำให้ลงทุนแทบไม่เคยพลาด เป็นผู้ชนะตลอดกาลในเกมการเก็งกำไร ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการอยู่ใกล้ผู้ทรงคุณเช่นนักบวชในลัทธิหรือศาสนาที่เพียรทำความดี มีใจพยายามพรากจากกาม แล้วเมื่อท่านขอก็ให้ตามที่ท่านขอ หรือบางทีก็มีใจนึกครึ้ม ท่านขอแค่10แต่เกิดอยากให้เป็นร้อยเป็นพัน อย่างนี้ผลยิ่งไพบูลย์คือเก็งกำไรไว้ประมาณหนึ่ง ผลออกมากลับท่วมท้นจนขนลุก หากทำทานแบบใจใหญ่เป็นครั้งครั้ง ก็ได้ประหลาดใจเป็นครั้งครั้ง หากใจใหญ่อยู่เสมอ ก็ได้ผลเสมอเสมอ ส่วนพวกที่อยู่ใกล้นักบวชดีๆ แล้วไม่เคยให้ตามที่พวกท่านขอ ก็มักทำมาค้าไม่ค่อยขึ้น คิดอะไรสมเหตุสมผลแค่ไหน ก็ไม่ได้อย่างใจนึกสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีความรวยแบบปานกลางหรือค่อนข้างสูง ที่ได้มาจากการเป็นลูกจ้างที่กินเงินเดือนประจำสม่ำเสมอ ความรวยประเภทนี้เป็นผลมาจากการให้ทานอย่างสม่ำเสมอ หากเป็นทานในสัตว์หรือผู้ต่ำต้อย บุญจะส่งให้ได้งานดีพอควร แต่หากเป็นทานในนักบวชผู้ทรงศีล ผู้จะส่งให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง ต่อให้การศึกษาต่ำ ก็ได้เงินเดือนดีๆ สูงเกินระดับเฉลี่ยไปมาก 2. ความรวยที่ไม่อาจพยากรณ์ความแน่นอน บางคนเจอกับเหตุการณ์ท่าดีทีเหลวเป็นประจำ นึกว่าจะได้กลับไม่ได้ ไม่นึกว่าจะได้กลับได้ ขณะที่ว่าแน่ๆ เช่นฝ่ายการตลาดของบางบริษัท วางแผนอย่างดิบดี ใช้ทุนรอน ใช้เวลาวิจัย ใช้กำลังคนมากมาย แต่ท้ายที่สุดกลับต้องงุนงงกับพฤติกรรมของผู้บริโภคตัวจริง ว่าเหตุใดจึงไม่เหมือนกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยเอาเลย พูดง่ายๆ พอสินค้าออกวางตลาดจริง เจ๊งไม่เป็นท่า ทั้งที่ตอนทดลองกับกลุ่มผู้บริโภคตัวอย่างแล้วชอบใจกันมากมาย แต่บางทีนึกว่าทำสินค้าขัดตาทับไปพลางๆ ลงทุนน้อย ไม่หวังกำไรตอบแทนมาก กลับมีใครต่อใครแห่ซื้อกันล้นหลามชนิดมืดฟ้ามัวดิน ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากการเป็นนิสัยไม่อยู่กับร่องกับรอย โดยเฉพาะเกี่ยวกับความคิดให้ทาน บางทีหลอกให้คนเขารอเก้อเล่นเสียอย่างนั้น บางทีโลเลกลับไปกลับมา เดี๋ยวอยากให้ เดี๋ยวไม่อยากให้ บางทีนึกอยากให้ดีใจหรือประหลาดใจก็เทกระเป๋าให้แทบเกลี้ยง บางทีก็สำนึกเห็นขึ้นมาได้ว่าไม่ควรผิดคำพูดกับคนอื่น ความคิดที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อาจพยากรณ์ได้นี้ ส่งผลชัดในชาติที่ผลทานงอกเงย หรือในชาติที่เป็นพ่อค้า ผลกำไรตอบแทนเอาแน่เอานอนไม่ได้ ส่วนความรวยที่แน่นอนและสามารถพยากรณ์ได้ จะมาจากการทำทานแบบพูดคำไหนคำนั้น หรือกระทั่งคิดอย่างไรทำตามนั้น ซื่อสัตย์แม้กระทั่งกับความคิดของตัวเอง อย่าต้องกล่าวถึงเมื่อให้สัญญากับผู้อื่นไว้ 3. ความรวยที่ได้มายาก บางคนต้องลำบากมากกว่าจะรวยได้ เรียกว่าหืดจับ หรือรอจนแก่กว่าจะได้ลิ้มรสของความมานะพยายามทั้งชีวิต ความรวยชนิดนี้เป็นผลมาจากความขยันทำงาน หมั่นเก็บออม และมีสติปัญญาเพียงปานกลางหรือเล็กน้อยในการทำงาน แต่อดีตชาติเคยเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่ค่อยทำบุญสุนทาน กว่าจะทำแต่ละทียากเย็นแสนเข็ญ อาจทำเพราะเสียไม่ได้ที่โดนคนตื้อ หรืออาจทำเพราะสงสารใครจับใจจริงๆ แต่ขอให้เข้าใจด้วยว่า ถ้าเคยถึงขั้นตระหนี่ระดับพาล ดีแต่กีดขวางญาติพี่น้องที่อยากทำทาน พูดจาถากถางให้คนเขาเสียกำลังใจได้ลงคอ อันนี้ไม่ใช่แค่ยากที่จะรวย แต่จะเข้าขั้นเกิดมายากจนข้นแค้น หาเสื้อผ้าและเครื่องอยู่ได้ลำบาก หาความสนุกสนานบันเทิงเริงใจได้ยาก พูดง่ายๆว่า ถ้าโชคดีเป็นมนุษย์ ก็ต้องระเหตุไปอยู่แถวแถวเอธิโอเปียนู่น หรือถึงมีสิทธิ์เกิดในแดนศิวิไล ก็อาจต้องเดินเท้าเปล่าอยู่ริมถนนเป็นส่วนใหญ่